ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเผชิญกับอะไร จะหนักหนาสาหัสแค่ไหน อย่าเพิ่งท้อนะ นึกถึงคนที่เรารักและรักเราให้มากๆ รู้แหละว่าเหนื่อย ไหนจะงานไหนจะคน ไหนจะสังคมที่วุ่นวาย ต้องดิ้นรน ต้องอดทน ต้องต่อสู้ จนบางครั้งแทบจะไม่อยากไปต่อในจุดนี้ แต่อย่าลืมว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่ฝากความหวังไว้กับคุณ อย่าให้อะไรมาหยุดความฝันคุณได้ เหนื่อยก็พัก สาหัสก็รักษา ผิดพลาดก็เยียวยา หายเหนื่อยหายเจ็บก็รีบลุกขึ้นแล้วไปต่อ ประคับประคองใจให้คิดบวกอยู่เสมอ ถ้าชีวิตคือบททดสอบ และปลายทางมีเส้นชัยไว้รอคนที่แกร่งพอ คุณสัญญากับตัวเองได้ไหม ว่าจะสู้ต่อไป เนื้อหาบทความปุ้ยพินนรัตน์ อันฮัมดุลิลละ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ชีวิตต่อไป จนกว่าเราจะกลับคืนสู่พระองค์ อามีน